กราบสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้มาอยู่กับพี่ดุยคนดีคนเดิมอีกแล้วนะฮะกับการรีวิวนะครับสล็อตค่ายโจ๊กเกอร์ครับวันนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่ เกมบากัว2นะครับเป็นเกมหยินหยางนั่นแหละนะครับหินพลังพิเศษวันนี้มันมาในเวอร์ชั่น ภาค2นะจริงๆเกมนี้มันมีภาคแรกแต่ว่ายังไม่ได้เล่นนะครับเขาบอกว่าภาค2เนี่ยได้คุ้มกว่าใช่ไหมนะครับเดี๋ยวพี่ลองเพิ่มเสียงเกมนิดนึงแล้วกันนะโอเค music เกมมาครับไปดูระบบเกมกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ฮะ มันสามารถเพิ่ม bet ได้สูงสุด20เลยนะ20บาทนะครับแล้วก็ต่ำสุดเนี่ย จะอยู่ที่ 0.20 สตางค์นะครับ20 สตางค์นั่นแหละ แล้วเกมนี้สามารถซื้อ free game ได้ด้วยนะครับก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วกันซื้อแม่งก่อนเลยนะครับเท่าไหร่ต่ำสุดซื้อเท่าไหร่ลองดูครับมา ต่ำสุดซื้อ8บาทนะครับซื้อ8บาทนะครับใครที่ทุนน้อยๆก็ซื้อได้นะ เกมนี้มันต้องเข้าในตะข่ายนะครับ เข้าโล่เนี่ยสีแดงๆเนี่ย3อันนะ ถึงจะได้หมุน free game นะครับ แต่เกมภาพมันชักแจ่มแววแวววับจังเลยว่ะ เดี๋ยวเราจะลองซื้อต่ำสุดกับสูงสุดให้ดูก่อนตอนแรกนะก่อนที่จะไปแบบว่า bet ธรรมดานะครับ โอ้ได้อยู่นะ แต่8บาทก็ต้องมาให้คุ้มกว่านี้นะครับ ตอนนี้มาอยู่เท่าไหร่2บาท ภาพมันสวยแบบ ไม่แบบสวยน่าเล่นเลยล่ะ ได้มา1เนี่ย 1.7 บาทนะครับซื้อมาคุ้มไหมล่ะไม่คุ้มนะ ทีนี้เราลองไปดูสูงสุดดิว่ามันซื้อเท่าไหร่ เดี๋ยวไปลองดูกันครับ สูงสุดนะว่าซื้อเท่าไหร่นะครับมาถึงก็รีวิวก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปไล่ bet ทีหลัง750 บาทป่ะ760 บาทครับประมาณนั้นครับซื้อสูงสุดนะ760 บาท มา ในโหมดของ bet 20นะเดี๋ยวลองดูครับว่าคุ้มไหมนะ เราลองซื้อกันก่อนแล้วเราค่อยไปไล่ bet ทีหลังนะครับ มันต้องเข้าแบบในอย่างเงี้ยต้องเป็นหินสีเดียวกันอย่างเงี้ยถ้าถึงจะได้เข้าแบบว่าพวก big win พวกอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยน่าจะไม่ได้นะ ต้องเข้าแบบ อย่างต่ำ3เมล็ด4เมล็ดขึ้นไปอ่ะเกมเนี้ย แต่มันสวยจะจัดเลยดินะครับอ่านไม่รู้เรื่องนะอ่านไม่ออกนะแม่ง ยังไงไม่รู้อ่ะภาษาจีนอย่างเดียวแต่คิดว่า น่าจะเนี่ยเข้า free game อีกซ้ำแม่ double shot เมื่อกี้ครับจะให้เข้า free game เบิ้ลใน free game คุ้มไหมเนี่ยเอ้าเราเข้าวายครับแบบนี้ได้150 บาทโอ้โหแล้วโอ้โหดูพลิกโอ้โหโอ้โหหยินหยาง นี่คือพลังหยินหยางครับเอาอีก570โอ้โหแม่งหมุนไม่หยุด720ยังหมุนอยู่ อะไรวะเนี่ยเลยทุนไปแล้วนะเนี่ยเอ้า โอ้ย ได้มา970ตาสุดท้ายรอดตายหนังควายขวิด อะไรไม่รู้นะแต่แม่งหมุนไม่หยุดเหมือนกันเอาละเอาละเอาละ มาที่เราลองหมุนธรรมดาดูบ้างครับ bet สัก6 บาทไม่ได้เอา8 บาทเลขสวยมา50ตา หมุนแบบธรรมดา เดี๋ยวเราค่อยไปไล่ซื้อกันในช่วงสัก10 นาทีท้ายนะแต่เราก็รีวิวให้ดูแล้วว่าซื้อเนี่ยคุ้มไหมก็คุ้มอยู่มันต้องเข้านะ เข้าก็คุ้มไม่เข้าก็ไม่คุ้มแต่ ภาพมันสวยไปนะ เนี่ยอย่าหลงไปเป็นทาสมันนะครับภาพสวยก็จริงแต่ว่าต้องเข้าด้วยนะ ภาพสวยแล้วไม่เข้าก็ไม่ได้อะไรนะอันนี้ EP 22นะครับใครน้องๆที่ติดตามอยู่ก็ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝาก Subscribe กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ยินดีกับน้องๆเหมือนเดิมครับ10 ท่าน EP ที่แล้วครับที่ได้เครดิตฟรีไปก็ยินดีด้วยคองกุดคองเกต คองกาด คองโก congratulation ด้วยนะครับอะไรวะเนี่ยเอ้า ไปดูกันครับว่าจะคุ้มไหมครับ EP นี้ มา ไปอีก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  มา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  ฮะ ฮะ มา มาเอามาเอา มาอีกอย่าหยุด อย่าหยุดอย่าหยุด เอาแล้วโอ้โหนึกว่าจะได้หยินหยางหมุนอีก ได้ไหมไม่ได้นะสีแดงยังไม่เคยได้เลยวะ สีแดงนะครับสีแดงยังไม่เคยได้นะ สีแดงกับ อะไรนะกับอันเนี้ย สีแมกมาภูเขาไฟยังไม่เคยเข้าเลย มาแล้วสีแดงโอ้สีแดงได้เยอะเว้ย อ้าว free game มาดิอย่างนี้ free game มาดิ double shot 10 free spin ครับมาแล้ว bet 8 บาทเอาแล้ว EP นี้ทรงดีสุดๆโอ้โหทางบอลดีมากครับตอนนี้อ้าวแล้วหยินหยางมาหมุนอีกแล้วฮะหมุนอีกแล้วฮะหมุนหมุน โอ้โหยังไม่เข้าเลย ได้หมุน8 รอบอะอย่างเงี้ยถ้ามันเข้ามาอย่างเงี้ยเราจะได้หมุน8 รอบนะ แต่ว่า คือถ้าไม่มีหินที่มัน รออยู่มันก็ไม่ได้ไง free game จะเข้า free game ซ้ำใน free game เอาเยอะจัดจัด เอาเยอะจัดจัดเลยเอาละ เอาละทรงเริ่มดี จบตอนนี้ต้องซื้อครับไอ้จบ loop เนี้ยต้องซื้อ free spin ซื้อ free game นะเพราะว่าทรงมันเริ่มแจกอะ ได้มา108 บาท ก็โอเค โอเคดีกว่าไม่ได้เลยดีกว่าเกลือนะฮะ108 บาท อ้าวแล้วยังหมุนฟรีอยู่ว่าไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวลองซื้อ free game เลยมาซื้อ bet 20มาลูก มา มาครับ700เท่าไหร่นะ700ประมาณ760 บาท760 บาทลองดูคุ้มไหมรอบที่2ดอกที่1ผ่านไปครับเงียบ ดอกที่2ได้มาเท่าไหร่70ดอกที่3ไม่ได้ หินพิเศษโอ้ย super win 350ไอสัตว์เกือบเขียวทั้งจอ เอาแล้ว ขอหยินหยางว่ะต้องได้หยินหยางมาหมุนว่ะถึงจะแบบได้ทุ่มๆหน่อยนะ เอาแล้วโอ้โหไม่ได้นะต้องได้หยินหยางมาแบบมาหมุนนะ อีก3ทียังเกลืออยู่เลยเอาหน่อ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 ย อีก2ทีฮะอีก2ทีครับ เงียบกริบ เงียบกริบ ได้มาอีก120อาจจะลบนิดหน่อยลบนิดหน่อยลบนิดหน่อย โอเค น่าเล่นนะครับซื้อเรื่อยๆแล้วกันไม่ต้องหมุนแล้วนะครับเดี๋ยว นี้จะลองรีวิวซื้อเลยว่ามันคุ้มไหมนะ มาลูกไป มาลองดูมา ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ยังไม่ได้แย่ยังไม่ได้แย่ โอเคไปต่อ เอาแล้วได้หมุนอีกแล้วได้หมุนอีกแล้ว หมุนมา1ไม่เข้า2 3 4 5โอ้โห โอ้โหได้หมุนตั้งหลายรอบแม่ง ได้มา160เหลือ7ทีครับโอ้โหเหมือนจะค้างเหมือนจะค้างเหมือนจะค้าง เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย เอาละเอาละ เอาละ เงียบกริบ190 บาท190 บาท ให้ตายเถอะโรบิน ให้ตายสิ นี่เจ้ากำลังล้อข้าเล่นใช่ไหม เอาลองลงทุนดูครับหมุนธรรมดาดูบ้าง double shot ไปใช้สูตร double shot ดูครับเผื่อจะกลับมา comeback is real มา หินเขียวนี่น่าจะต่ำสุดนะมันถึงเข้าบ่อย เอาแล้วฟรีเกม ของฟรีไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อเข้าให้เองไม่ต้องซื้อ เขียวโอ้โหเขียวเกือบเต็มจออาซัมเพย์300 บาท โอ้โหเอาวะ เอาละเอาละ หมุนอย่างนี้ค่อยมีกำลังใจหน่อย มาลูก อันนี้ EP ไหนวะ EP 22แล้วนะEP 22แล้ว มาอีก มาลูกอย่าหยุด มาลูก เกลือไม่เกลือดิของฟรีเกลือได้ไงอะ เกลืออะไรอะไม่มีเกลือ 425ไม่เกลือนี่เราซื้อเลยซื้ออีกรอบ ไปลูก เอาซื้อดีใจทำไมมันต้องเข้าอยู่แล้ว มา ก็ต้องแบบว่าเข้าสักช็อตใหญ่ๆสักช็อตหนึ่งนะถึงจะได้นะครับถึงจะกลับมา comeback is real ดอกที่1ตามสูตร ไหว้เจ้า ดอกที่2ที่3ยังอยู่ไหม เค็มมาแต่ไกลเลย เอาหน่อยลูก มาดอกเดียว อีก5ที เอายังดียังดีถือว่ายังดี นี่ไอหินม่วงๆไม่เคยได้เลยมันน่าจะได้เยอะแน่เลย เรียบร้อย90 บาท เรียบร้อยโรงเรียนจีนโอ้โธ่ โอ้โธ่10 นาทีผ่านครับตอนนี้ โดนอยู่เท่าไหร่800มาเอาจริงแล้วเอาจริงทุกตาแหละมา ดอกที่1เอาแล้วได้หมุนอีกแล้ว ได้หมุนอีกแล้ว ได้หมุนอีกแล้วเอาได้หมุนวายครับ120 70มีไหม ได้หมุนครบรอบครับประมาณนั้นแหละ230มันต้องมีหินแพงๆได้หมุนนะ ต้องแบบว่ามีหินแบบที่มันเข้าขั้วไม่งั้นมันก็จะไม่ได้เยอะ ยังไง ยังไงสิจะเข้า free game แต่ไม่เข้า หลอกให้อยากแล้วก็จากไป โอ้โหมันเกือบจะดีว่ะ ทรงมันเกือบจะดีนะ แต่ว่าอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้โหหินสีทองเพิ่งไม่เคยได้เลยอ่ะ เอาต้องสู้ว่ะ สู้ต่อไปนะครับทาเคชิ เราจะหาช็อต comeback ยากอยู่นะยากเลยนะ ยากอยู่นะช็อต comeback เนี่ย มาลูก บางคนเห็นก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ EP ที่มันลบก็นั่นแหละมันก็ใช่ว่าจะบวกทุก EP ช่องไหนบวกทุก EP มันก็โกงหมดแล้วโกงแล้ว เก่งแล้วนะฮะไม่ต้องทำอะไรแล้วชีวิตนี้นะครับถ้ามึงทำ ทุก EP บวกได้เนี่ยมันคือมึงเทพแล้วนะครับให้รู้ได้เลยว่ามึงสมควรเรียก คนดูสมควรเรียกมันว่าเทพนะครับไอ้พวกช่อง YouTube ที่มันทำสล็อตบวกทุกวันเนี่ย บวกทุก EP นะมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มาลูกโอ้โหเงียบกริบถามจริงเลยคุณซื้อฟรีจะเป็นจริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เอาโดนอยู่เท่าไหร่ครับโดนอยู่ 2,000 เดี๋ยวเราไปหมุนแบบธรรมดาดูว่างนี้ อะไรวะ อะไรวะ อีหยังอะ เราหมุนแบบธรรมดาดูนะหินนำโชคนะเนี่ย โอ้โห เกือบ เอาหน่อยลูกโอ้โหแม่งมา2ตัวขาดตัวหนึ่ง โอ้โหเกือบละเกือบละอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง เอาหน่อยลูก มาหมุนหน่อยหมุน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  อะไรอ่ะได้อะไรอ่ะ หมุนถ้าสวยได้อะไรอ่ะเอา โอ้โหหมุนทีเดียว โอ้โหเหี้ยขาดไปแถวนึง ขาดน้องเขียวนะครับเมื่อกี้ ให้ดูแววแล้วนะฮะน่า โอ้โหสงสัย ปรุงทิพย์น่าจะเข้าอีกรอบหนึ่งนะฮะ นอกจากเรือแล้วนะฮะตอนนี้ก็นอกจากรถขนเกลือแล้วเรือก็กำลังตามมา2 EP ติดเลยวันนี้ โอ้โห21 22โอ้โห ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยวะขึ้นเลยขึ้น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 แล้วลงยากเลยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว มายังมีเวลาเราจะมีเวลา comeback อยู่อีกสัก5 นาทีเราต้อง comeback อาจจะเข้าแจ็คพอตก็ได้ใครจะไปรู้มาลูกมา มา ดอกที่1ครับเอาแล้ว โอ้โหเกือบ หินม่วง พาเพื่อนมาด้วยดิเวลาพามาแบบสัก 4-5 อันพามาทีละอัน2อัน มันไม่เข้าไง โหหมุนมา5ที หมุนมา5ที เอาหน่อยไอ้หนุ่ม หินพิเศษจริงปะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหย โอ้โหยโอ้โหยโอ้โหสุดยอดนะครับ50 บาท เอา มันจะเละ2 EP เป็นไปได้อย่างไร มาลูก มา มาอีก มาสู้แม่ง เต็มที่วะเอาเต็มที่นะ เต็มที่ก็น่าจะ เท่านั้นแหละได้อีกสัก2รอบเนี่ยยอมมันต้องยอมมัน มันโหดไป โหดไปเลยโหดไปเยอะโหดไปหน่อย ดูมัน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 ทำ หมุนมา5ที เฮ้ยไอ้หนุ่มโอ้โห โอ้โห EP นี่มีแต่โอยไอโอยไอนะครับพี่เนี่ย เอา ถ้าน้องไม่อยากหมดตูดก็วิ่งหนีเกมนี้ไปอีกเกมหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นกูวะ นี่รีวิวแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้โหได้ซื้ออีกรอบได้ซื้ออีกรอบหนึ่งครับ ได้ซื้ออีกรอบได้ซื้ออีกรอบหนึ่ง มา คนก็ชอบดูแต่พวกที่มันเข้าบ่อยๆไง เกลือๆนี่ก็ต้องดูบ้างนะเกมนี้มันก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะใช่ไหม นะครับใครแนะนำเข้ามาวะ แนะนำแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้อ้าวแล้วดอกที่หนึ่งมาดี ดอกที่สองว่าไง เหมือนเดิมอ้าได้หมุนได้หมุน ได้หมุนอยู่พ่อหนุ่มได้หมุนอยู่ ได้หมุนอยู่ได้หมุนอยู่ คำถามช่วงท้ายนะครับจากสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดี Speed Eleven Thailand เนี่ยก็เดี๋ยวรอช่วงท้ายเลยแล้วกันใกล้แล้วเนี่ยใกล้ช่วงท้ายเนี่ยรอแม่งหมุนก่อน เจ็บมากเจ็บน้อยนะครับยังไงก็เจ็บ EP นี้ เจ็บนิดนึงเจ็บนิดเดียว เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะ ดูมันทำดูมันทำเอาฮะ ดูแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้ว เศร้าแล้วโอเค โอ้ยเก็ตแค่ นิดเดียวเกือบเข้าแจ็คพอตอ๋อ โอเคนะฮะ เรียบร้อยยังได้อีกตาหนึ่งอะซื้ออีกตาหนึ่งแล้วกันเต็มที่ก็ ยอมเหลือทุนไว้ครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับ ยอมเหลือทุนไว้ครึ่งหนึ่งแล้วกัน มา อีกสักตาหนึ่งวะ มันคงไม่เกลือจนตาสุดท้ายหรอกนะครับคำถามประจำสัปดาห์ประจำ EP นี้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องจบตานี้ก่อนนะจบตานี้ก่อนแล้วกันนะครับ คำถามง่ายๆนะคำถามง่ายๆนะครับคนที่จะเล่นก็ให้กดติดตามนะครับ ช่องพี่DuiDui Channel นะครับแล้วก็กดติดตามแฟนเพจ Speed Eleven Thailand ไว้ด้วยนะครับมีลิงก์บอกอยู่ด้านบนเนี่ยด้านหน้าจอน้องๆนะครับ ไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะก่อนเล่นเกมนะครับ คำถามง่ายๆครับเกมนี้ชื่อเกมอะไรนะครับตอบให้ครบด้วยแล้วกันแชร์ไปยังหน้าเฟซหรือหน้ากลุ่มสล็อตของน้องๆนะกลุ่มอะไรก็ได้นะกลุ่มที่เกี่ยวกับสล็อตเนี่ยแชร์เข้าไปนะครับ แค่นี้เลยง่ายๆเลยแล้วก็แชร์ครบแล้วก็เก็บหลักฐานไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ส่งให้กับทีมงานเนี่ยพี่ก็จะปักลิงก์ไว้นะครับว่า เขาจะมีทีมงานมาปักลิงก์ไว้ว่าให้ไปส่งหลักฐานที่ไหนนะจ๊ะแล้วก็รับรางวัลด้วยนี่ไม่ยากใช่ไหม ไม่ยากนะครับถ้าไม่ยากช่วงนี้ก็ต้องระมัดระมุดด้วยนะฮะ ระมัดระวังกันด้วยนะครับช่วงนี้นะครับเว็บปลอมเยอะแยะนะครับใครไม่อยากโดนโกงก็ไปที่นี่เลย Speed Eleven Thailand ฝากด้วยโอเค โอ้โหอะไรวะเนี่ย ความเกลือนี่มัน ขึ้นแล้วนะฮะ โอเคนะครับ EP นี้ก็เรียบร้อยนะครับแม่ชะม้อยชอบใจไปอีกหนึ่ง EP นะครับก็เละเทะ ตามฟอร์ม นะครับตามฟอร์มตามท้องเรื่องนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับทั้งหมดทำเพื่อความบันเทิงนะเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับการแนะนำอย่างสูงนะฮะเนื่องจากเป็นการพนันที่ใช้เงินจริงๆเล่นนะครับโอเคนะครับใครอยากให้พี่เล่นเกมไหนหรือว่ารีวิวเกมไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน episode ต่อไปสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ